สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oracle Channel นะคะ Channel แห่งการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ วันนี้มาถึงคิวของราศีมิถุนนะคะ ราศีมิถุน หรือลัคนามิถุนก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคน ช่วงเวลาเกิดเนี่ยเดี๋ยวอ้อจะใส่ไว้ใน description box ข้างล่างให้ดูนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าระยะการทำนายนะคะ อยู่ที่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง ช่วงฟ้าใหม่ของคุณนะชาวชาวราศีมิถุนเดือนที่แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนนะคะ รู้สึกเบื่อรู้สึกจิตตกนะคะ แต่พอเริ่มมีนาคมเข้ามาเนี่ยเริ่มมีงานเริ่มรู้สึกกระปรี้กระเป๋า เริ่มรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ช่วงหลังก็จะยิ่งดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกก็คือคุณจะมีไอเดียในเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นไอเดียที่รู้สึกว่าแบบว้าวเป็นไอเดียที่ถ้าเกิดคุณทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยจะยอมรับคุณมากขึ้นนะคะ หากคุณเกิดไอเดียเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานประจำ หรือว่าเป็นงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ อยากให้ลงมือทำได้เลยนะคะ แต่เน้นว่าต้องเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ไอเดียที่คนอื่นเอามาเสนอให้เราร่วมช่วยทำหรือว่าร่วมทำด้วยเนี่ยอาจจะต้องวางไว้ก่อนนะคะ ต้องเป็นไอเดียที่เราคิดเองได้เองเอ่อจะดีที่สุดนะคะ ต่อไปอย่างที่บอกนะคะว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูเหมือนชีวิตมืดมนมาก รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกท้อ มีแต่ปัญหารุมเร้าเข้ามานะคะ ช่วงนี้และอนาคตต่อไปนะคะ คุณจะเป็นเหมือนแสงสว่างเหมือนว่าเรามืดมน มืดแปดด้าน มองไม่เห็นเหมือนเราเราอยู่ท่ามกลางความมืดและและต่อไปเนี้ยจะมีแสงสว่างส่องนำทางให้คุณว่าคุณควรจะเดินไปทางไหน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เราจะมองเห็นทางสว่างมากขึ้น เราจะมีโอกาสในการทำงานในเรื่องของการเงินนะคะ และและในเรื่องต่างๆมากขึ้นนะคะ และ และอีกเรื่องนึงนะคะ โอกาสต่างๆมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิด อึดอัดกับคนใกล้ชิด หรือว่าคนใกล้ตัวที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ เข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ เข้ามาเหมือนกับว่าจริงๆแล้วนะชาวมิถุนเหมือนเป็นคนที่ไม่อยากมีปัญหากับใครนะคะ ใครเข้ามาใครมีความต้องการความช่วยเหลือช่วยเหลืออะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ลำบากเราก็จะช่วย แต่พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องช่วยเหมือนเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องช่วย ต่อไปพอหลังจากนั้นพอเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเกิดการว่าเป็นภาระของเรานะคะแล้วก็ยิ่งหนักข้อมากขึ้นหนักข้อมากขึ้นช่วงนี้นะคะไพ่อยากให้คุณปฏิเสธอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะคุณก็ไม่ต้องไปทำนะตอนนี้คืองานคุณยุ่งอยู่แล้วคุณไปพัฒนาเอาเวลาไปพัฒนาศักยภาพตัวเองเอาเวลาเอาเวลาไปช่วยในเรื่องของงานของตัวเองดีกว่านะคะแล้วก็ใครที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคไม่อยากอยู่ใกล้แต่ว่าเกรงใจเขาณตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดเผยตัวตนของคุณว่าเฮ้ยคุณไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเอาเปรียบเรานะคะพูดให้ชัดเจนและตัดเขาออกจากชีวิตได้เลยเพราะว่าถึงเราคบเขาต่อไปอ่ะมันก็ไม่มีแต่ประโยชน์อ่ะมันรังแต่จะสร้างปัญหาให้เรานะคะขอให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะฝันถึงคนที่จากไปแล้วหรือว่า นึกถึงคนที่เขาเสียไปแล้วนะคะก็อาจจะเป็นความห่วงใยหรือว่าความผูกพันที่มีต่อกันมานะคะยังไงก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่า มัน มันฝันแล้วมันรู้สึกไม่ดีเนี่ยก็หาโอกาสไปทำบุญทำทานนะคะอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขานะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาลาเราเพื่อที่จะจากไปในที่ที่ดีกว่าก็เป็นได้นะคะก็สรุปแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงครึ่งเดือนหลังของราศีชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องแสดงความยินดีด้วยเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยกำลังจะเจอกับสิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะขออย่างเดียวอย่าจิตตกอย่าท้อแล้วก็พยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะสู้ต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานความสำเร็จจะอยู่อีกไม่ไกลค่ะขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามให้อ้อนะคะก็รบกวนกดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ